โอเค ต่อเลย Skyblock ต่อไปทำ Creeper Tower ไหม
งึม
ทำไม่เป็นอ่ะ
ทำเป็น อุ๊ตัวอะไรตี ได้ได้ได้เดี๋ยวมานะ
อ่าฮะ อืม เกือบไป อืมนี่ก็เป็นต้นไม้ใหญ่อะฮ่า
โอเคมาละ
โอเค ไปไหนมา
เอาข้าวให้พ่อ
โขดอย่างนี้มันน่าเบื่อน่าเบื่อ โอ้โหนึกว่าจะตกซะละ ทำยังไงอะ Creeper Tower
ทำเป็น
นั่นแหละทำยังไง
เอิมออม วางอะวาง วางหินให้มันสูงสูง
อืม
ฮะแล้วก็เอา แล้วก็ทำทำทำเป็นห้องห้องมืดๆแล้วก็เอา creeper แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีมอนมาตกเองอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม ก่อนอื่นต้องทำน้ำ infinity ก่อนอ่ะ
เรามีกระแปกเดียวเอง
อ่าดักคิงนะฮะดักคิง เพื่อนเพื่อนผมเองนะครับ
อ่าดักคิงดักคิง
เมลอน เมลอน
ฮะ
อู้เสียงเสียงน้อยโอ้โหมาทีนี่วิบัติเลย
อะไรเหรอ อะไรเหรอ ทำไม
ส่งเสียงหน่อย
โหล
โอเคเยี่ยม
โหลโอเย่
วู้ฮู้
โอ้โห
ขุดไม้ละ
เกียร์น่ะ ลงไป
โอ้ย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 
อืมไม่ลงเว้ย โอ้ย ได้เล่นอย่างเงี้ย
โอ้ยกระโดดโชว์ได้นี่คนล็อกเลย
คนล็อกอะ
เอือ เอือเอือเอือโอ้คนล็อกเลย ฮะ เออ
เกิดตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย
อยู่ต่อไปตกต่อไป
ไปเกิดตรงไหนเนี่ยเราไปเกิดตรงไหนเนี่ย
ก็ตายอ่ะ
มืดเลยเนี่ย
ก็ตายไงมันตกแมปไง
เฮ้ยอย่า ทำไมมันไกลจัง
ไม่รู้สิ
อืม
มี
สร้างแค่นี้สร้างเพื่อเลย
มีมอนเกิดหรือยังเนี่ยตรงนั้น อืมอืมอืมจะบวกก็บวก อืมอืมโอ้
พอพอพอ พอ
ในกล่องมีอะไรบ้างอะ โอ้ยแหลก
ไอ้ยาโดอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตบหัวคนกันนะ
แหลก
โอ้ยหัวเกรียน
เราเฮ้ยโอพีหน่อยโอพีหน่อย
หัวเกรียนตบหัวแม่ง
โอพีหน่อยโอพีหน่อย
หัวเกรียนเหรอ ตบหัวเกรียนครับ
ยูบีซีแล้วมันในนี่
หัวเกรียน
อืม โอเค อืมทำพนักงานได้แค่เนี้ยแล้วสร้างตั้งนาน สร้างได้แค่เนี้ย
โอ้โอ้เย่อ่ออ่ออ่อเย่อ๋อโอ้ อ่าฮะอ่าฮะ
โอ้ซัพพอร์ต
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เฮ้ยของในตัวโมงมีของอะไรมั่ง
โอ้โอ้เย่บัสจอ
อืม
โอ้โห
ตีทีตัวตกนะ
โอเคเสร็จ
ไฟไหม้ไฟไหม้เออไฟไหม้
เฮ้ย เฮ้ย what the fuck โอ้โห
โอ้โห ดับไฟ
ใครทำวะ
ดับไฟดับไฟ มันติดเองอะ
โอ้ยไม้อันสำคัญที่สุดในโลก
เอา มองลงไปด้านล่างจมน้ำตายแน่มอง
ไร
มองไฟไหม
ไฟไหม้
โอ้โหลามหมดละ
โอ้โห
เฮ้ย
ไม้ตู้ไม้
ไม้ไม้ต้นไม้แล้วไฟมันไหม้ได้ไงเนี่ย
ต้นไม้ ไม้ กูติดอะ
น่าจะใช่เหมือนกัน
งั้นก็ขุดนะขุดไม้ที่ยังเหลือ
ใช่ใช่ใช่รีบรีบรีบ
อร่อย
อร่อยเบย
กินมาม่าอยู่เบย
งำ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 
เราต้องหา sapling ด้วยนะ sapling อะ sapling อะ
แซปปลิง
sapling อะ
ไม่ต้องเอาก็ได้เพราะโดนไฟไหม้หมดแล้วเฮ้ยข้างบนเฮ้ยโต
รอ
โอเคแล้วก็วาง
จากไม้หายหมด
อือหือ
พอไข่หน้า
เพราะพอเมลอนเข้ามามีแต่ความวิบัติ
ใช่ใช่ใช่
เข้ามาเพิ่งเข้ามาเว้ย
มันก็เพิ่งติดเหมือนกัน
แต่ก่อนเราไม่เคยเป็น
ใช่ใช่เล่นตั้งนานได้ติด
อย่างนี้ต้องโทษความผิดนะเนี่ย อุ๊ยโอ้โหโอ้โห
โอ้โหแหลก
ครับดาบไปหน่อยครับดาบไปหน่อย กูตีไปเนี่ยโอ้โหตายเลย
เฮ้ยอ้วอ้วอ้วเก็บของเอื้อเอื้ออ้วอ้วช่วยด้วยอ้วอ้ว ก็ตี แล้วก็ตกโลก
ทีพีหน่อย
ทีพีเฮีย
โอ้โหนึกว่าทุบไม้ซะอีกโอ้ อันไหนขุดได้ขุดไปนะ
M O ปีโปเกมอน M O N ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ดาร์กโหลด อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
แต่ของของเอามาเอาของมา
หายหมดเบยต้นไม้อันสูงส่ง
อืม ก็ได้มาแค่เนี้ย
หายไปไหน
อู้ครบแล้วเนี่ย
เหลือที่ขุดนายอ่ะ
เอาไปให้
ไม่ใช่มันตกโลกไปแล้วให้เราไปเอาให้ไหม เดี๋ยวไปเอาให้
ไม่ต้อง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  คือ
ตกโลกนี่ไปเอาได้ด้วยอ่ะ
ไง
ตกโลกไปเอาได้ด้วยอ่ะ
โลกเย็นไม่มีใครดึง ไม่มีใครดึงเลย
ดีมาก
เอาดึงไม่ได้ด้วยกำเบย
ดึงแล้วดึงแล้ว
ไม่เห็นเลยเห็นแต่เห็นแต่มง
ก็ฆ่าโดนเชือดไปแล้วอ่ะ
เห็นแต่มงอ่ะ
อืม
เห็นแต่มงไม่เห็นดักดักอ๋อเห็นละเห็นละ
อืม นู่นไง อู้เกือบเกือบ
เดี๋ยวมานะแป๊บนึง
มันอยู่ไม่ได้
จะจะทำอะไร
มันอยู่ไม่ได้
จะทำอะไรก็ทำอ่ะ
ไปลวงไฟติดนะ
เดี๋ยวไม้ก็ไหม้อีกอ่ะมง
ไม่กลัว ครับ Cobblestone Generator ของจริง นี่ อับหนี หนี โอเค นี่ลงมาขุดตรงนี้ปับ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  นี่บอกอันนี้ มาขุดอันนี้ เอาแล้วจะออกไงเนี่ย
อ่ะที่ขุดแตกเบย
มีหินเยอะแยะ
หนึ่งสองสามโอ้โหใครทุบจะตายแล้วเนี่ยพี่อะ
ส่งเคาะส่งเคาะส่งเคาะครับส่งเคาะ <laughs> ตีหนึ่ง แม่งส่งเคาะเลย แม่งฮาดีวะโอ้ยเห็นคนติดแล้ว
ตายเบย
เห็นคนติดแล้วฮา โอ้ย
ไอ้โอ้ยโห
โอ้ยไม้ติดแล้วไฟติดไฟติดแล้ว
นี่
อืมโอ้โห
แอบเสกเหรอ แอบเสกเหรอ
เสกอะไรนะ อ่ะดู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 
ไม่ปรับไม่ปรับเป็นนั้นด้วย
อ่ะดูดูเสกอะไรอ่ะ
ปรับ ไม่ปรับเป็น survivor ด้วย
แป๊บดิ
เห็นดาบไม้อยู่อย่าพึ่งเฮ้
อืมตกไปเลย
อะไร
ดาบไม้อยู่ โกงหูดู
โอ้คลิป
ไปหลอกไปเวอร์อื่นแล้ว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเอ้า
ซ่อมด้วย
เวอร์นี้เป็นอะไรเนี่ย เอาเอาเอือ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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเป็นเพราะอะไร ทีพีเราไปดิ ทีพีเราหน่อย
อืมตอน น่ตอนแล้วเราคลิปนี้ทำอะไรน่าจะทำรอดูอยู่เนี่ย
บอกว่าให้ไปขุดขุด cobble แล้วเอาไปสร้าง creeper tower
ก็มี cobble อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
พอไปสร้างนะ
อืม
เอาใหญ่ประมาณไหน หรือสร้างแบบพี่ลูวี่เลยไปดีครับ โอ้ยโอ้ยจะตกรถตกรถโอ้ย
โอ้เอา เอาเล็กๆพอ
โลกตกโลกตกโลกตกโลกกำเกมหมดเอือเอือหินหกสี่อันตู
ใส่ข้างหน้า
อืม
อืม
มืด มืด มืด
ไหนมองอยู่ไหนเนี่ยมอง
นะครับ
หลุดหลุด
อ๋อหลุด
ยอกหลุด
น่ารัก
เออมันเป็นไรเนี่ยอืมน่าดูจริงเลยเผื่อเจอเพชรสักก้อนดูอย่างนี้อะนะ
เอือแหลก
เอ้าตายเบย
รอดแล้วรอดแล้ว
โอ้โหอะไรเนี่ยได้ เห็นที่ขุดมาอันหนึ่งเนี่ย
มงมงมงส่งทูบันนี่ไอเทมมาให้หน่อย
ไม่มีลบไปแล้ว
ลบไปทำไมเอาเอาระบายอารมณ์ผิดคน
โอ้โห
ระบายอารมณ์
อืมอืมระบายลมณ์เหรอ
ส่งทำไมส่งทำไมส่งไปทำไม ส่งไปเพื่อลบไปทำเพื่ออะไรเนี่ยลบไปทำไม ลบออกลบไปทำไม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 
ลงไปทั้งคนทั้งมันอืม
ลบไปทำไม
อืมอะไรแล้ววะ
ลบไปทำไม ลบไปทำไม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 ลบไป
โอ้ทำไมตีไกลจังวะ ทำไมตีไกลจังวะ
เก็บ เก็บแล้วก็เอาไปขาย ขายจะขายซื้อไหมสนใจสั่งซื้อ
โอ้โห
ทางโทรศัพท์ถือ โอ้โห
ดึงที
ดูเขาฟีออฟเดอะเวิร์
ดึงที
ไม่กล้าดึง
โอเคไม่ต้องดึงแล้ว
ดึงไม่ได้
creeper
ไม่ต้องดึงแล
เปิดเปิดเปิดเฮ้ย
้ว ของอ่ะ
ตาย
หายมา
skeleton
หายหมด
สเกลสเกลโอ้โหตกไปพร้อมเลย กำเลย
เอาเม็ดแตงโมมาจิ
ของอยู่ที่ไอเมลอนหมดเลย
ไม่เป็นไรเสกได้
เกียง เกียงเอ้า ดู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 ครับดูครับ มีลอนซีด
เอาเรียกชื่อตัวเองทำไมเนี่ยเมลอนสี
สมน้ำหน้า ไปไหนละไม่ดึงด้วยนะ นั่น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 ตัวอะไรเนี่ย
มันมาแล้ว
ไหนว่าโอ้ยหลบหลบหลบอย่างดีอะ
หลบอย่างดีหลบอย่างดีหลบอย่างดี
อะไร
เฮ้ย
อะไรโอ้
นี่
อะไรโอ้ย
ไอ้ยาจะขยายเกาะเออ
มันก่อนเลยเนี่ย ฮะ นี่มันสกายบล็อก มันไม่ใช่เกาะ
โอ้ ใจอ่ะ โอ้โห
เกาะเอ้ยเดี๋ยว
โอ้โอ้เฉียด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังเราจะไปฟ้องครูอังคณา ฟ้องครู creeper
แต่ฟอง skeleton
ครู creeper หายไปไหน โอ้สะพานเละ สะพานเละ
ซ่อมด้วยซ่อมด้วย
ดึงที
ไม่ดึงออกผมด่า
ไม่ได้ได้รอรอรอเกิดที่นี้อีกนิดเดียว
ไม่เคยเห็นตัวดึง รอรอไหนรอมันจะมาจะตบตบตบให้เลย ไหนอยู่ไหน
รอก่อนรอก่อนอีกนิดนึง
ปึ๊บแล้วก็ชูการ์เครน
ไม่เกิดเว้ย
เฮ้ยไฟไหม้มงไฟไหม้
มาแล้ว ไปไหน
เฮ้ยไฟไหม้ได้ไงเนี่ยเออ
มีหลบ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 หลบหลบมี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 หลบ
โอ้โห ตีเร็วเว้ย
มีหลบมีหลบ แล้วตูก็เซฟศูนย์เออดีนะเนี่ย
โหเกียร์นะ
เขียนได้เกณฑ์มากแล้วแบบนี้ไม่ต้องสนใจแล้ว
มา
อะไรแหว
มาโอ้โห
ต่อไปเล่นแมปเกาะล้างดีกว่า
นี่ครับยื้อครับคู่ เออลอยครับลอยตัวแบบซุปเปอร์ไซยาครับ
อ่า พลังขึ้นเตา
เล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไร เล่นอะไรอ่ะ
นี่ครับต้องไปเจอพลังนี่หน่อย พลังเจ้าพ่อ creeper
โอ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้หายเลย
อะไรหายยังไม่ได้จุด พลังเจ้าพ่อ creeper
หอ creeper ด้วย เจ๋ง
เออเลยไกลๆหน่อยครับแล้วก็จุดทำการจุดแล้วก็เพน เออเละเลยครับไม่เหลือ
พวกนี้เล่นอะไรกันเนี่ย เล่นมัง
อ๋อ
บินมาแล้วครับบินมาแล้วครับบินมาแล้วครับปั๊บ
เฮ้ยอย่าเพิ่งจุดแป๊บนึง
โอ้โห จุดเองเลย
วางจะวางให้จุดตรงไหนวางเลยมี redstone torch อยู่
โอ้โห
หยอกหยอก
โอเคคลิปนี้ก็จบไม่จบเว้ยแบบนี้ขอจบเข้าเท่านี้พอ
เอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห บึ้ม แบบแบบนี้จบแค่นี้นะ
บึ้มอุ้ย
โง่อะ
คลิปนี้เริ่มรั่วแล้ว
พอพออะรั่ว
เปลี่ยนแมปเป็นแมปเอาแมปเกาะล้าง
เพิ่ม
ไม่ทันไม่ทันแล้วแหละไม่ทันแล้วแหละไอ้หยอยมา เอื้อเอื้อเอื้อ
ไอ้หย่อยนี่ใครเนี่ย
อืมหืมหลุดเบย เออไอไอหยอยเรือนนี่คืออะไรคือใคร
เออลุงเปล่า
ลุงอะไรอะ
เอา กินหมดไม่แบ่งกันเลย เอา ไม่ของไม่ทำ
<laughs> โอเค
ไม่จะกินแล้วคำ
จบ